สาวก Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Stealth ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะคะ ป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วนะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอน สีนะคะ เป็นสีขาวมุกเดิมโรงงานเลยนะคะ ตรงนี้คนไหนที่ได้ไปนะคะ บอกเลยไม่มีผิดหวัง เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะ เพชรยนต์แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เพชรยนต์ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้อยู่สาขาหนึ่งนะคะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้ขอเอาใจ เอฟ ซี สาวก Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Stealth ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะคะ วันนี้มีเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รถคันนี้บอกเลยว่าเครื่องเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ใครตามหาและกำลังรอคอยนะคะ คันสีขาวมุกที่อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เรามาชมราคาค่าตัวกันเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมราคาเริ่มต้นเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาค่อนข้างว้าวเลยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ราคาทุกๆคันนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หกแสน ปลายๆ แต่คันนี้นะคะ ราคาเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แล้วที่สำคัญไมล์วิ่งไปเพียง เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมสภาพความเดิมนะคะ และที่น่าสนใจนะคะของ Stealth บอกไว้ก่อนว่าป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วนะคะ มากี่คันลูกค้าแย่งกันเซลล์แย่งกันขายนะคะ วันนี้ ใครเห็นคลิปนี้แล้ว รีบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดคันนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาชมความสวยความเดิมกันนะคะ คันนี้ที่ได้ไปพร้อมกับตัวรถเดิมๆโรงงานนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime running อยู่แล้วนะคะ สวยๆ เก๋ๆล้ำๆนะคะ ไฟตัดหมอก กรอบสีดำนะคะ มาพร้อมคิ้วหล่อๆนะคะ โลโก้สัญลักษณ์ชัดเจนเลยของ Isuzu D-Max Stealth นะคะ คันนี้นะคะ ใครอยากได้สีขาวมุกแล้วก็ตรงสเปคโดนใจนะคะ รับรอง น็อตไม่ขยับนะคะ มาน็อตไม่ขยับแน่นอนนะคะ น้องก็จะจะรีวิวให้ลูกค้าเข้าใจง่ายๆนะคะสำหรับคนที่อยากได้รถคันนี้แล้วก็สเปคนี้จริงๆนะคะอ่ะมาชมกันเลยนะคะ จุดเด่นจุดต่อไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้มาพร้อมแม็กอัลลอยนะคะ สี two-tone นะคะ ยางปีสิบแปดนะคะ ซึ่งเป็นตัวยางมาพร้อมกับตัวรถนะคะ ตัวแม็กนี้นะคะได้ อาร์ สิบแปด นะคะ ขนาดหน้ายาง สองห้าห้าทับหก ทับแปดสิบ อ่าทับหกสิบนะคะ อาร์ สิบแปด นะคะ ดอกยางก็ยังสามารถใช้ยางได้อยู่นะคะ เพราะว่าวิ่งใช้งานไปเพียง เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ส่วนในใต้ซุ้มล้อนะคะ จะไม่มีรอยแกะของน็อตเลยนะคะ ให้ดูความเดิมเลยแล้วกันเนาะ สภาพของเดิมๆ สวยจริงๆนะคะ บอกไว้ก่อนว่าสภาพคันนี้ยังไม่ได้สปาเลยนะคะ แทบจะไม่มีตรงไหนจุดไหนได้เก็บงานเลย รอแค่สปาขัดสีนะคะ แค่ขัดสีแล้วเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แต่ว่างานสีนะคะ เป็นสีขาวมุกเดิมโรงงานเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้ามาชมรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์นะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้ามาพร้อมกับคิ้วกันสาดติดให้เรียบร้อย ขนาดฟิล์มสี่หน้า สี่สิบ ข้างรอบคัน แปดสิบ ไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม ติดโครเมียมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำคัญได้เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ได้เกียร์ออโต้นะคะ ย้ำเลย สภาพเดิมๆบอกก่อนว่าเป็นรถบ้านมือเดียว คันนี้เป็นรถบ้านใช้มือเดียวนะคะ แล้วก็ใช้แค่ เจ็ดหมื่น โลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดต่อไปนะคะสำหรับใต้ซุ้มล้อคัสซีฝั่งซ้ายนะคะ ใต้ซุ้มล้อคัสซีฝั่งซ้ายนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีนะคะ ไม่มีรอยแกะอ๋อแต่คันนี้นะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่าติดพลาสติก ติดพลาสติกนะคะ กันคัสซีมาให้แล้วนะคะแม็กอลลอยก็สภาพเดิม นี่คือรถสภาพยังไม่ได้สปาน้องจ๊ะจ๋ากล้ารีวิวให้ดูเหมือนเดิมนะคะ เอาความจริงใจคุยกันกับลูกค้าไปเลยนะคะ ลูกค้าบอกว่าชอบแบบนี้แหละนะคะ เห็นชัดๆดีเข้ามาแบบนี้ถ้าล้างเสร็จจะสวยขนาดไหนนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะเจ้าของเดิมติดกรอบโครเมียมมาให้นะคะ ถ้าใครไม่อยากได้บอกจ๊ะจ๋าเดี๋ยวเอาออกให้ หรือใครบอกว่าจะเอาเดี๋ยวขัดสีให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกัดขัดสนิมขัด ขี้กากให้ออกให้นะคะ ในส่วนของด้านท้ายก็มีกล้องถอยนะคะ standard จากโรงงานพร้อมติดปีกเท่ๆนะคะ มาให้โหทะเบียนสวยมากเลยนะคะ ลืมดูทะเบียนนะคะ ทะเบียนเจ็ดกไก่ยยักษ์เก้าศูนย์เก้าเก้านะคะ ทะเบียนนี้ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ เอาไปเลยนะคะ สภาพรถมือสองเพชรยนต์คัดเกรดนะคะ นี่คือสภาพ liner แทบจะไม่มีการใช้งานบรรทุกด้านหลังเลย แต่มีแค่รอยฝุ่นนะคะ เพราะว่ารถยังไม่ได้สปานะคะ ตรงนี้นะคะ กระจกด้านหลังไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะคะ รอยน็อตทุกตัวนะคะ ฝาท้ายจะไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถลอกเลย บอกแล้วนะคะ การันตีเลยว่ารถที่นี่ น็อตทุกตัวไม่มีขยับนะคะ คนไหนที่ได้ไปนะคะ บอกเลยไม่มีผิดหวังหนึ่งเลยนะคะ Stealth เนี่ยนะคะ คนไหนที่เป็น เอฟ ซี น้อยจ๋าแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ สังเกตเลยว่าถ้าช้าไม่ทันนะคะ รถขายดีจริง ๆนะคะ ต้องรีบตัดสินใจนะคะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ รถเราเจ้าของเดิมติดสติกเกอร์มานะคะ เราก็จะมีการขัดสีนะคะ ออกให้แต่ว่า งานสีแทบจะไม่ได้เก็บเลยนะคะ ไม่ได้เก็บงานสีเลยคันนี้แค่ขัดสีอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ล้างตั้งขายเลย อ่ะมาชมความใหม่ความเดิมนะคะ ของภายในกันเลยนะคะ ตัวนี้ Stealth นะคะ ภายในจะได้คุมโทนสีดำตัดกับสีครีม มาดูว่าเจ้าของเดิมเขาทำอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะคะสำหรับคันนี้น้องกระจ๋าจะบอกแล้วก็แจ้งรายละเอียดให้ชัดเจนเลยว่าใคร อ่าคนที่เป็นเจ้าของเดิมทำอะไรมาบ้าง แล้วก็ใครที่สนใจต้องการสเปคแบบนี้จริงๆนะคะ เอาใจวัยรุ่นไปเลยเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ เบาะนี่ของเดิมแน่นอนนะคะ ของโรงงานนะคะ เบาะนี่เป็นเบาะหนังเดิมๆของโรงงานแท้แน่นอน เดินด้วยด้ายตะเข็บสีขาวนะคะ ตรงนี้เดินด้วยด้ายตะเข็บสีขาว เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะคะ แค่คนขับนะอ่าแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ สภาพเดิมๆสวยๆใหม่ๆนะคะ มาพร้อมกับจอเน่นะคะ มี เอส ดี card ให้ด้วยนะคะ แอร์ อัตโนมัติ แล้วก็ เกียร์ออโต้ อ่าลูกค้าสงสัยว่าอันนี้ช่องคืออะไรนะคะ ตรงนี้นะคะบอกไว้ก่อนว่า เจ้าของเดิมมีการติดกล่องนะคะติดกล่องบูทเพิ่มการขับขี่นะคะเพิ่มความแรงและการขับเร่งเท่านั้นนะคะเพิ่มความ smooth ในการเหยียบคันเร่งเท่านั้นแต่ถ้าใครไม่อยากได้ถอดออกให้ได้นะคะถอดออกได้แต่ถ้าใครจะเอาไป map จะเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะคันนี้ คุ้มๆไปเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้มีผลขับขี่กับเครื่องยนต์แน่นอนเพราะว่าเป็นโครงสร้างเดิมเครื่องยนต์เดิมๆนะคะของแท้ของเดิมทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้ให้ลูกค้าเห็นชัดๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูความสวยกับประตูที่หลังกันนะคะด้านหลังกันนะคะในส่วนของประตูด้านหลังนะคะหรือว่าห้องโดยสารนะคะ book service อยู่ครบทั้งหมดนะคะ book service อยู่ครบทั้งหมดนะคะนี่คือสภาพรถเข้าใหม่นะ สภาพเบาะไม่ช้ำนะคะสภาพเบาะไม่ช้ำไม่ขาดไม่หลุดไม่ลุ่ยนะคะเดี๋ยวเราจะมีการทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบนะคะในส่วนของ headroom เช่นกัน headroom นะคะลำโพงนะคะอยู่บน headroom มีสองจุดนะคะเอาไปเลยนะคะตรงนี้ใครสนใจนะคะคันที่น้องจ๋ารีวิวนะคะก็ลองสอบถามเข้ามานะคะอยากจัดไฟแนนซ์อยากซื้อสดจะเอาไปทำต่อนะคะหรือว่า ชอบแบบนี้หรือว่าจะให้ถอดกล่องบูทออกนะคะก็สามารถทำให้ได้นะคะอ่ะมาชมในส่วนของเครื่องยนต์นะคะขนาด หนึ่งจุดเก้า นะคะ อยากจะบอกว่าป้ายแดงราคาล้านกว่านะ ป้ายแดงราคาล้านกว่าออกห้างอย่างน้อยๆเลยตอนซื้อนะคะป้ายแดงต้องมีอย่างน้อยๆ สองแสน แน่นอนในการดาวแต่มาหาเพชรยนต์นะคะไม่ต้องดาวไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยไม่ต้องดาวเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะออกรถฟรีดาวได้เลยนะคะใช้เงินศูนย์บาทนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะสามารถรับรถกลับบ้านภายในสิบห้านาทีได้เลยอ่ะมาชมเครื่องยนต์นะคะขนาดเครื่องยนต์เนาะ เครื่องยนต์นะคะขนาดเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เชื้อเพลิงดีเซลนะคะประหยัดน้ำมันค่อนข้างดีนะคะประหยัดน้ำมันค่อนข้างดีนะคะเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะรถไม่เคยชนนะคะรถไม่เคยชนเพราะว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่นำเข้านะคะ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะไม่มีขยับเลยนะคะไม่มีขยับแน่นอนนะคะน็อตน็อตคานเดิมๆเลยนะคะสภาพสวยๆกริบๆนะคะแผ่นเพจยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบรอยสีแต้มมาร์กจากโรงงานที่ ที่ผ่านการ คิว ซี มายังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะคะรวมไปถึงตัวน็อตฝากระโปรงนะคะตรงนี้อ่าใครสนใจนะคะอยากได้ หนึ่งจุดเก้า Stealth สีขาวมุกเดิมเดิมโครงสร้างเดิมๆนะคะน็อตไม่ขยับอ่ะ ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทได้รถใหม่ เจ็ดหมื่น สีเดิมๆแล้วก็ไม่มีการเก็บสีด้วยบอกย้ำเลยว่าคันนี้ไม่มีการเก็บสีนะคะอ่าพนักงานบริษัทนะคะรายได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำ หรือ รายได้ไม่ถึง สองหมื่นห้าพัน ทำยังไงแต่อยากได้รถคันนี้นะบอกไว้ก่อนเลยว่าหาคนมาร่วมรายได้นะคะคนที่ร่วมรายได้ได้ก็คือ สามีภรรยาบุตรคุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถร่วมรายได้กันได้นะคะตรงนี้ขอเพียงว่าอย่าติดแบล็คลิสต์นะคะเคสไหนที่ว่ายากนะคะถ้าอยากได้รถนะคะลองติดต่อลองติดต่อเข้าหาน้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์นะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะบอกเลยนะคะไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวอัปเดตรถเข้าใหม่แบบนี้ของบริษัทเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้น้องจ้าจ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ